สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าร้านเทคคอมมหาสารคามทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพามาดู สินค้ามือสองนะครับ ช่วงนี้เราแยกโซนนะครับ แยกโซน สินค้ามือสองกับมือหนึ่งออกจากกันนะครับ เพราะว่าเพื่อให้ลูกค้า เข้ามาดูได้ง่าย ๆนะครับ ไม่สับสนนะครับ แต่บางอย่างอาจจะมีปรับปนบ้างครับ ในส่วนแรกครับจะพามาดู power นะครับ จะพามาดู power มือหนึ่งมือสองที่อยู่ปะปนกันนะครับ power ครับของเราก็มีหลายค่ายเหมือนกันครับ ตั้งแต่ของHAE TDK นะครับ Audio Center QSC นะครับคาวก็มีครับ NPE ก็มีนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใด มองหา power ตัวไหน ทักเข้ามาสอบถามหรือว่าแคปหน้าจอมาสอบถามราคาได้ที่ร้านนะครับ EQ Analog เราก็มีนะครับ เอฟเฟกนอกเราก็มีนะครับ คอร์สดิจิตอลของมาเลนี่ของ Soundtech ของ DMX ของเราก็ยังเหลือนะครับ mix ดิจิตอล XR ครับ ของ XR Manager ของ ไมดัสเราก็มีนะครับ Power 4 Channel ของ Martin มีทั้งสองรุ่นนะครับ รุ่นโทโบกับรุ่นธรรมดานะครับ แล้วก็ Sound Standard ของ JBL นะครับ4 Channel ของเราก็มีหรือว่าของทางร้านก็มีนะครับ Power ของเรามือสองเริ่มต้นที่หลักพันไปนะครับ ตั้งแต่ ตัวละ 3,500 ขึ้นไปนะครับ Power ประกอบของสาครก็มีครับ ของค่ายสาคร ของโรเยนครับ เรามีตั้งแต่รุ่น S1200 S900 S500 นะครับ ราคา ต่างกันแค่พันเดียวนะครับ ของลูกหลาครับ Power ของลูกหลา Thunder Sound NPE XL 1000นะครับ power ประกอบของ J&J นะครับ Royal P400 Sound Standard ครับ EX 3006ตัว booster ไฟของเราก็มีนะครับ booster ไฟ beam ไฟพาของเราก็มีนะครับ สำหรับราคาครับ ลูกค้าสามารถทักเข้ามาสอบถามหลังไมค์หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ 093-209-3195 นะครับ power ประกอบของจรันออดิโอนะครับ <coughs> Music Sound จรันจรันซาวครับจรันออดิโอตัวเดียวกัน power หน้าลายครับ จะพาไปดูในส่วนของดอกลำโพงนะครับ ปาก21ของ PR ครับ 18 นิ้ว รุ่นถูกๆของเราก็มีนะครับ ตัวนี้ของมือหนึ่งนะครับ ยังไม่ย้ายไปฝั่งโน้นนะครับ 12 นิ้วครับของConnect ครับ แล้วก็ 12 นิ้วของ E 200ของค่าย P Audio ครับ ต่อของแบรนด์เทคคอมนะครับ ตัวนี้เราปลดจาก ตัวชุด demo นะครับเอาลงมาขายลูกค้าในราคาถูกๆครับลูกค้าสามารถเข้ามาสอบถามราคาได้นะครับ ลำโพงมือสองไม่เยอะนะครับเพราะว่าขายไป ขายออกก็เยอะเหมือนกัน เหลือก็ไม่เยอะนะครับ บางทีลูกค้าก็ทักเข้ามาสอบถามว่ามีรุ่นนี้รุ่นนั้นบ้างไม่ค่อยมีนะครับมือสองหายากครับ แต่ว่าของมือหนึ่งทางร้านเราสามารถ จัดหาได้นะครับ มีทั้ง18นิ้ว15นิ้ว12นิ้ว แสงแหลมก็มีไม่เยอะนะครับแต่ว่าสำหรับแหลมตอง8ที่ลูกค้าเข้ามาสอบถามมาหานะครับทางร้านเรามีจำหน่ายมือหนึ่งนะครับเป็นแบรนด์ของทางร้านเลยสเปคคล้ายๆเดียวสเปคคล้ายๆกับของ P Audio นะครับ ราคาอยู่ที่400กว่าบาทนะครับ400กว่าบาทราคายังไม่ รวมส่งนะครับ ของมือสองเราก็มีไม่ค่อยเยอะไฟบีมเราก็มีนะครับ295 230สโมกนะครับ ตู้ลำโพง ตัวเล็กตู้ใหญ่นะครับตู้พร้อมใช้ก็มีนะครับ ตู้ไฟเบอร์15นิ้วพร้อมใช้คู่นี้ขายอยู่ที่คู่ละ 3,500 บาทนะครับ ไม่รวมขาตั้งนะครับ มิกเซอร์มือสอง อนาล็อกนะครับ เราก็มีแล้วก็ปากลำโพงครับปากลำโพงที่ร้านปากลำโพงเสียงแหลมที่ร้านเรามีกับทุกรุ่นนะครับของ พอยซอส ของไลเลเราก็มีนะครับ ลูกค้าทักเข้ามาสอบถามหรือว่าแวะเข้ามาดูได้ที่ร้านนะครับ หรือว่าอุปกรณ์มิกเซอร์ ไมค์ครับ อุปกรณ์สายของเราก็ทำไว้รองรับลูกค้านะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะให้สั่งให้ทำให้ยาวสั้นนะครับ บอร์ดไฟก็มีครับสายรัดสายของเราก็มีนะครับ หรือว่าลูกค้าจะเข้ามาลองชุด ที่เราจัดไว้ให้ดูนะครับหรือว่าลูกค้า สนใจอยากจะเล่น mix ดิจิตอล cross ดิจิตอลก็เข้ามาทักก็สอบถามนะครับในชุดนี้ของเราก็ขายหมดนะครับ power เราก็ขายครับของทาดา cross ดิจิตอล เราก็มีให้ลูกค้าลองนะครับ mix ดิจิตอลก็มีให้ลูกค้าลองนะครับ ในนี้ขายหมดครับยกเว้นโน้ตบุ๊กไม่ขายนะครับ แล้วก็เป็นตู้โทโบ18 นิ้วตัวท็อปของร้านนะครับเสียงกลาง2x1นะครับ โต๊ะ วางอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องเสียงทางร้านเราก็มีนะครับ ขออนุญาตจบคลิป บรรยายรีวิว ในส่วนของ อุปกรณ์มือสองมือหนึ่งนะครับของฝั่งนี้นะครับ ขออนุญาตจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ